สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด รัฐสภาระทึก พบไทม์ไลน์ติดโควิด -19 สายระยอง เลขาสภา สั่งยกระดับมาตรการการสกัดโควิด เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม ผู้สื่อข่าวรายงานจากรัฐสภาว่า ในช่วงเช้าไลน์ผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ได้รายงานสถานการณ์โควิด -19 ล่าสุด ด้วยความระทึกใจ จากนางพรพิศ เพชรเจริญ เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรว่า เรียนผู้บริหาร ตามที่มีข่าวว่ามีผู้ป่วยโควิดเข้ามาในสภา วันที่ 21 ธันวาคม เวลา 13 นาฬิกา เมื่อสักครู่ เลขาสภาได้สัมภาษณ์บุคคลดังกล่าวแล้ว ปรากฏข้อเท็จจริงว่า มิสเตอร์เอ เข้ามาประชุมอนุกรรมาธิการพนันออนไลน์ เวลา 13:30 น.ถึง 15 นาฬิกา เข้าและออกทาง B2 แล้วเดินทางกลับระยองวันที่ 23 ธันวาคม ไปพบป้า ซึ่งคือผู้ป่วยโควิด ช่วงเที่ยง วันที่ 24 ธันวาคม มิสเตอร์เอพาครอบครัวไปตรวจโควิด ทุกคนผลเป็นลบยกเว้นมิสเตอร์เอ มีผลก้ำกึ่ง สสจ.ระยอง ให้มิสเตอร์เอไปกักตัวที่โรงพยาบาลระยอง ขณะนี้มิสเตอร์เอกำลังอยู่ระหว่างการดำเนินการแยกมากักตัวที่โรงพยาบาลกรุงเทพ นอกจากนี้เลขาธิการสภายังได้มีข้อสั่งการระบุว่าสำนักการแพทย์ติดตามข้อมูลการแพร่ระบาดอย่างใกล้ชิด ยกระดับความเข้มข้นของการตรวจคัดกรอง และแจ้งประสานทุกฝ่ายเฝ้าระวัง และติดตามสังเกตอาการของตน ตามมาตรการสาธารณสุขที่ได้แจ้งอย่างเคร่งครัดทุกสำนัก ปฏิบัติตามมาตรการเร่งด่วนโดยเคร่งครัด สำหรับคณะอนุกรรมาธิการศึกษาผลกระทบคาสิโนออนไลน์ที่มาจากต่างประเทศ ในกรรมาธิการต่างประเทศ สภาผู้แทนราษฎร มีนายวินท์ สุธีรชัย สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล เป็นประธานคณะอนุกรรมาธิการ ด้านนายวินท์ประธานอนุกรรมาธิการ ได้ประสานผ่านทาง PR พรรคก้าวไกลว่า กำลังพักผ่อนกับครอบครัว ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์กับสื่อ แต่ฝากสื่อแจ้งว่ารับทราบแล้ว และยังไม่ทราบว่าบุคคลในข่าวเป็นใคร เบื้องต้น แจ้งให้ทุกคนที่ประชุมวันนั้นทราบแล้ว และทุกคนกำลังทยอยกันไปตรวจ ส่วนผลของแต่ละคนจะเป็นยังไง จะแจ้งให้ทราบกันต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ